ครับสวัสดีคณะครูทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสน.ราชภูมิสมสมัยกันนะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตพี่น้องเพื่อนครูทุกท่านได้นำเสนอเรื่องของการทำสารสนเทศผลการสอบ Onet ด้วย datastudio กัน รายละเอียดการจัดทำนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมและรับฟังกันนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ สถาบันทดสอบทางการศึกษา ได้ประกาศผลสอบคะแนน Onet ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว ซึ่งในส่วนตัวที่ผมพบเห็นเวลาผมลงพื้นที่ไปนิเทศนั้น คุณครูเราจะทำกราฟแสดงผลสัมฤทธิ์เนี่ยในลักษณะของกราฟแท่งเชิงการเปรียบเทียบระหว่างปี หกสอง กับปี หกสาม ซึ่งโดยทั่วๆไปนั้น คุณครูก็จะมีคะแนน คะแนนเฉลี่ยของในแต่ละรายวิชาลักษณะดังเช่นตารางใน Excel ประมาณนี้อย่างเช่นนะครับ อันนี้ก็เป็นผลการทดสอบ Onet นะครับ สี่ ปีย้อนหลัง จำแนกตามกลุ่มวิชาที่เข้าสอบก็คือภาษาไทยคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผมพบนะครับก็คือทุกท่านก็จะทำลักษณะของกราฟแท่งนะครับ กราฟแท่งว่าเป็นยังไงบ้างยกตัวอย่างนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำกันในในลักษณะดังกล่าวนี่ดังนี้นะครับ เทียบกันปีการศึกษาปีต่างๆ ว่าปีอะไรบ้าง แล้วเราก็ปริ้นตรงเนี้ยเอาไปใส่ที่ห้องวิชาการคำถามของผมคือจะดีกว่าไหม ถ้าเราทำกราฟอย่างนี้ในลักษณะของออนไลน์ คนภายนอกสามารถเข้าดูได้ตลอด เปรียบเทียบให้เห็นเลยว่า วิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษในแต่ละปีการศึกษานั้นเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ใช่เป็นกราฟกระด้างที่เราเห็นในห้องวิชาการทั่วไป วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆ มานำเสนอนะครับ โดยประยุกต์ใช้ Google datastudio กัน ก่อนอื่นนะครับ คุณครูครับ เมื่อเรามีเราก็เตรียมข้อมูลในลักษณะแบบนี้ก่อน ซึ่งทุกท่านก็มีอยู่แล้ว ทุกเรียนก็มีอยู่แล้วในในลักษณะดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทุกท่านก็เข้าไปที่ Google ก่อนเลยนะครับ เราก็ดำเนินการล็อกอินโดยใช้ Gmail ของเรานะครับ ใช้ Gmail ของเราโดยปกตินะครับ ซึ่งโดยทุกคลิปที่ผมนำเสนอนั้นนะครับ พอเราล็อกอินเข้าไปเสร็จ ให้เราเริ่มต้นไปที่ Google Drive ก่อน ทุกคลิปที่ผมนำเสนอนั้นจะให้เราเริ่มต้นที่ Google Drive ก่อนเพื่อจะได้เราจะได้ไม่งงเวลาที่เราจะทำ นำเสนออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งทุกท่านก็ คลิกขวาก่อนหาที่ว่างนะครับทำโฟลเดอร์ นะครับทำโฟลเดอร์ใหม่ตรงนี้เนาะ สร้างโฟลเดอร์ แล้วแต่เราเลยตั้งชื่ออะไรก็ได้พอเราตั้งชื่อเสร็จเราก็กดสร้าง แต่ในที่นี้ของผมนั้นผมได้สร้างไว้แล้วนะครับ ผมก็ใช้โฟลเดอร์ว่า datastudio ผลสอบ Onet นะ พอเราเข้าไปครั้งแรกเนี่ยเราจะมีแต่โฟลเดอร์ว่างเปล่าก่อนนะครับ คุณครูก็หาที่ว่างคลิกนะครับ มาที่ Google Sheet นะครับ Google Sheet ซึ่ง Google Sheet มันก็มีลักษณะคล้ายๆกับ Microsoft Excel ที่เราคุ้นเคย หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปเปิด Excel นะครับ ข้อมูลที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็คลุมดำนะครับคุณครูครับ คลุมดำตรงนี้ให้ครบ แล้วเราก็คลิกขวากด Copy หลังจากนั้นเราก็มาที่ Google Sheet ที่เราได้สร้างไว้ คลิกวางตรงไหนก็ได้ครับครูครับ แต่ผมแนะนำว่าขอให้เป็นอยู่ที่แถวบน นะครับ คลิกขวาที่ว่างนะครับ แล้วก็กดว่าง มาแล้วครับ ข้อมูลตรงนี้ของเรา แถวบนก็จะเป็น ปีการศึกษา คอลัมน์แรกก็จะเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปตั้งชื่อตรงสักนิดนึงนะครับ คลิกตรงนี้ที่ว่างนะครับ ก็บอกว่า ผลสอบ Onet สี่ ปีการศึกษาสมมุตินะครับ ทุกท่านสามารถจะตั้งชื่อเป็น อย่างไรก็ได้นะครับ ให้เราได้จำของเราเอง แล้วก็กด enter หนึ่งครั้ง เดี๋ยวระบบมันก็จะบันทึกให้เราของเราเองนะครับ กดปิดได้เลยนะครับ คุณครูครับ คุณครูกดปิดได้เลย มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ว่าผลสอบ Onet หลังจากนั้นคุณครูก็มากดเพิ่มตรงนี้ครับ กดเครื่องหมายบวกเข้าไปที่ Google อีกครั้งหนึ่ง นะครับ พิมพ์คำว่า datastudio datastudio ขึ้นมาอันบนเลยนะครับครูครับ กดหนึ่งครั้ง เราก็หาเนี่ยครับขึ้นมานะครับ Google Data Studio กดเลยครับหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นระบบมันจะพามาที่หน้า Google Data Studio ถ้าใครทำอะไรไว้ หลาย ๆ ครั้งมันก็จะบันทึกไว้ตรงนี้ แต่ในกรณีของเราถือว่าเราทุกคนกำลังเริ่มทำกันนะครับคุณครูก็มาที่รายงานว่างเปล่าตรงนี้ก่อน กดเลยครับ หลังจากนั้น ระบบมันจะพาให้เราว่า เอ๊ะ แล้วข้อมูลเนี่ยเราจะดึงมาจากไหน ซึ่ง Google Data Studio สามารถดึงได้จากหลายที่เลย แต่ณเวลานี้ขออนุญาตครูไปที่ Google Sheet ก่อน Google Sheet มันก็จะพาไปที่ว่าเรามีอะไรบ้าง ซึ่งของผมเนี่ยตอนนี้มันมีหลายอย่างนะครับ แต่ของครูเราอย่างที่ผมได้เกริ่นนำเมื่อกี้คือเราเซฟไว้ในชื่อของคำว่าผลสอบ Onet สี่ ปีการศึกษา ซึ่งตรงนี้มันจะสอดรับกับ Google Sheet ที่เราตั้งชื่อชื่อ Google Sheet ไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องห้ามลืมนะครับว่าเราจะลิงก์ข้อมูลจาก Google Sheet ไฟล์ไหนชื่ออะไร ผมก็เลยแนะนำครูว่าควรทำเป็นโฟลเดอร์นะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ ของเรามาอยู่ตรงนี้นะครับ ผลสอบ Onet เราก็กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดเพิ่ม กดเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับแหน่รอแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบ Google Data Studio มันจะดึงข้อมูลที่อยู่ใน Google Sheet ตรงนี้ออกมานะครับ ก่อนอื่นเลยครูก็ตั้งชื่อชื่อไฟล์นี้ก่อนเลยครับว่านำเสนอเนาะกราฟนำเสนอ Onet สี่ ปีการศึกษา สี่ ปีการศึกษา ซึ่งตรงนี้ทุกท่านสามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้ พอตั้งชื่อเสร็จก็กด enter หนึ่งครั้ง ก่อนอื่นนะครับครูครับ หลักๆของ Google Data Studio คือมันจะมีสองส่วนก็คือข้อมูลกับรูปแบบ ข้อมูลกับรูปแบบ Google Data Studio นั้นสามารถจะทำข้อมูลในสารสนเทศในลักษณะต่างๆได้ ก่อนอื่นครูมาเพิ่มตรงนี้ครับ เพิ่มแผนภูมิก่อน ครูจะเห็นได้ว่ามันสามารถทำได้ทั้งเป็นกราฟแท่ง กราฟวงกลม กราฟโดนัท การกระจายอะไรได้หมดเลย แต่ณเวลานี้เราเริ่มต้นนะครับ ผมขออนุญาตให้ครูคลิกมาที่กราฟแท่งก่อน เอาแบบง่ายๆก่อน ส่วนเมนูอื่นเดี๋ยวรบกวนคุณครูทุกท่านได้เรียนรู้เพิ่มเติม ก่อนมาที่กราฟแท่งก่อน คลิกเลยครับ เราก็หาที่ว่าง ลากยาวเลยครับครูครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ซีเรียส เดี๋ยวเราขยับได้ที่หลัง พอเราได้กราฟตรงนี้แล้ว ครูจะเห็นได้ว่ามันเป็นข้อมูลที่ยังไม่สวย เหตุเพราะอะไร เพราะเรายังไม่ได้มาปรับข้อมูลตรงนี้นะครับ ครูก็กดที่กราฟในหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นเมนูย่อยคือสองอันคือข้อมูลกับรูปแบบ ให้ครูมาเริ่มต้นที่ข้อมูลก่อน ข้อมูลในความหมายของ Google Data Studio หมายถึงว่าเราจะให้ข้อมูลที่เรามีจาก Google Sheet ตรงนี้นำเสนออย่างไงบ้าง นำเสนออย่างไงบ้าง แน่นอนครับครูครับ มิติข้อมูลของเราเนี่ย เราอยากจะให้นำเสนอ ตามวิชา ตามวิชานะครับ แล้วตรงนี้มาจากไหน ตรงนี้ก็คือมาจากหัวตารางที่เรากำหนดตรงนี้นะครับครูครับ นี่มาจากตรงนี้ วิชา สองห้าศูนย์ สองห้าหนึ่ง สองห้าสอง สองห้าหกสาม มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่ามิติของข้อมูล แต่ถ้าอนาคตของครูเรามีเป็นอย่างอื่นล่ะ เป็นชื่อของนักเรียน เป็นจำนวนนักเรียนก็สามารถเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นหัวตารางเนี้ยสำคัญมาก เพราะมันจะเชื่อมต่อมาสู่ Google Data Studio ในส่วนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะนำเสนอเป็นวิชา หลังจากนั้น เมทริกล่ะ เราข้ามมาตรงนี้เลยว่า เมทริก เมทริกคือการนำเสนอว่าเราจะนำเสนออย่างไง อย่างที่ผมเกริ่นนำนะครับ เราจะนำเสนอเป็นปีการศึกษา เราก็ลากเลยครับครูครับ เพิ่มเมทริกมาใส่ตรงนี้ ปีหกศูนย์ ปีหกหนึ่ง ปีหกสอง และก็ปีหกสาม ซึ่งเวลาที่ครูลากใส่นั้น ระบบ Google Data Studio มันก็จะทำกราฟให้เราเห็นทันทีเลยว่า วิชาวิทยาศาสตร์ สี่ ปีการศึกษานั้น ในแต่ละปีการศึกษานั้นเป็นยังไงบ้าง Record เขาเราไม่ต้องการเราก็สามารถลบออกได้ ในแต่ละข้อมูลที่อยากนำเสนอนั้นครูสามารถลบได้นะครับ ลบได้เพิ่มได้ ตรงนี้ ลองเล่นดูนะครับ ตรงนี้นะครับเนาะ สีต่างๆ ระบบมันก็จะปรับให้อัตโนมัติ อันนี้คือเป็นในลักษณะของกราฟ แต่ถ้าเราอยากเป็นลักษณะของตารางล่ะ ก็เช่นกันครับ มาคำว่าเพิ่มแผนภูมิ เราอยากทำเป็นตาราง หาที่ว่างลากยาวนะครับครูครับ เช่นเดิมครับ ตารางปรับได้ เราอยากให้เขานำเสนอในเรื่องของวิชา ถูกไหมครับ ตรงนี้ วิชาเป็นยังไง ก็มาที่เมทริกเหมือนเดิม เอาปีการศึกษาลากใส่นะครับครูครับ หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็หกสาม ในระหว่างที่เราลากใส่ข้อมูลมันก็จะขึ้นให้เราเห็นเลย อันนี้ถ้าเราอยากจะนำเสนอในลักษณะของตาราง อันนี้เราอยากนำเสนอในลักษณะของกราฟแท่งนี่ครับ หลังจากนั้นเรามาดูซิว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากจะเลือกในการนำเสนอในแต่ละวิชาล่ะ ทำได้ไหม Google Data Studio นะครับ มีเมนูย่อยตรงนี้เพิ่มขึ้นมาคำว่าเพิ่มตัวควบคุม เงื่อนไขของเราคือเราอยากจะเสิร์ชหาเป็นรายวิชา ลองเล่นดูนะครับ เราก็เลือกอันบนเลย รายการแบบเลื่อนลง หาที่ว่างลากดู เช่นกันครับ เรามากดหนึ่งครั้ง เราอยากให้ตัวกรองครับ คล้ายๆตัวกรองเป็นวิชา เราก็เลือกเป็นวิชา เราลองมาดูกันนะครับ เอามาดูแล้วก็กดตรงนี้ครับ นี่ดูวิชา นี่ เราอยากให้ Google Data Studio ค้นหาตามภาษาไทย วิชาภาษาไทย ครูก็กดหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะนำเสนอเฉพาะวิชาภาษาไทย แล้วก็กราฟเฉพาะวิชาภาษาไทยกัน ถ้าเราอยากเป็นวิชาอื่นล่ะ วิชาภาษาอังกฤษ ก็จะนำเสนอวิชาภาษาอังกฤษกัน อันนี้เขาเรียกว่าลักษณะของตัวกรองข้อมูลนะครับ พอเราเห็นตรงนี้แล้วทดลองใช้เรากลับมาแก้ไขกัน เรามาดูซิว่าในแต่ละอันเนี่ยเราสามารถจะทำให้สวยๆได้ยังไงบ้าง ก็ขอเริ่มจากที่ตัวกรองก่อนนะครับ อย่างที่ผมว่านะครับ มันจะมีคำว่าข้อมูลกับรูปแบบ ข้อมูลตอนนี้เราโอเคแล้ว ดึงมาจากวิชานะครับ เราเราไปตกแต่งกัน เราก็มาที่รูปแบบ รูปแบบนะครับ มันก็จะมีเมนูย่อยๆหลายอย่างเลยนะครับ ใส่สี ใส่สีพื้นหลังนี่ ถ้าอยากให้สีได้สมมติสีม่วง มันก็จะลักษณะเป็นแบบนี้ เมื่อมันมืดไป เราอาจจะขอให้เป็นสว่างหน่อย นี่แบบนี้นะครับ มีส่วนโค้งมนตรงนี้ ใส่เส้นขอบสีดำตรงนี้นะครับ ขนาดฟอนต์ให้มันเล็กไป เราก็มาเพิ่มตรงนี้ได้สักสามสิบ ลักษณะแบบนี้นะครับ ตารางเช่นกันครับ มาคลิกที่ตารางแล้วก็มาที่รูปแบบ ขนาดอักษรมันเล็กไปไหม เราก็เพิ่มเป็นสิบแปดนี่ สีของตาราง ส่วนหัวเราอยากให้เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ส่วนเมนูตรงนี้ก็ตารางเลขคู่เลขคี่ มันก็จะเปลี่ยนสีให้เราได้เอง เพื่อจะได้ดูได้ง่ายๆขึ้นนะครับ ขนาดฟอนต์ให้มันเล็กไปไหม สิบสอง เอาสักสิบแปด ก็ปรับได้ ลักษณะประมาณนี้นะครับ หมายเลขแถวจะให้ใส่ไหม ถ้าไม่ใส่แล้วก็คลิกออกนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ให้มันจัดอยู่ตรงกลางนะ ตรงนี้นะครับ ตรงกลาง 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 พื้นหลังของเรา เออ เราว่าเราชอบแบบนี้ไหม หรือว่าเราจะใส่พื้นหลังให้มันนิดนึง ให้เป็นสีฟ้าอ่อนก็ได้นะครับ ลองเล่นดูนะครับ ตรงนี้ไม่ยากนะครับ มันสามารถมีลายโค้งมนนิดหน่อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ มีเส้นขอบสีดำเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วมาต่อไปมาถึงของกราฟแท่งล่ะ เราจะทำยังไงบ้าง ก็มาคลิกหนึ่งครั้งนะครับ มาที่รูปแบบ รูปแบบนะครับ สีเราเปลี่ยนให้ได้ตามที่แต่ละปีการศึกษานะครับ ชื่อแกนต่างๆ เส้นตารางเราอยากให้มีไหม ถ้ามีแล้วก็คลิกไปนะครับ สีพื้นหลังเพื่อความเพิ่มความเด่นชัด เอาสีเขียวอ่อน อาจจะขึ้นสีเขียวอ่อนตรงนี้นะครับ มีโค้งมนสักนิดหน่อยจะได้สวยงาม แล้วก็มีเส้นสีดำ ยืดได้นะครับ ยืดได้หดได้หมดเลย ตรงนี้เพื่อความสวยงาม ส่วนเมนูตรงนี้ก็คือคำอธิบายแต่ละสีจะให้อยู่ตรงไหน อยู่ด้านล่างก็ได้ อยู่ด้านข้างก็ได้ หรือไม่มีเลยก็ได้นะครับ แต่เราอยากให้อยู่ด้านข้าง นี่เราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลองเล่นดูนะครับ ไม่ยาก ไม่ยากตรงนี้ ง่ายๆเลยนะครับ แสดงป้ายกำกับข้อมูลความหมายก็คือ มีตัวเลขให้เสร็จสรรพ แสดงแท่งซ้อนกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เอาออกนะครับ ตรงนี้ พอเราเราพอใจแล้วเราลากใส่ได้นะครับ เราปรับได้จนเราพอใจว่าให้นำเสนอยังไงนะครับ ตรงนี้นำเสนอปรับได้หรือให้มาอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะพิมพ์อะไรตรงนี้ดีล่ะ ถ้าเราจะพิมพ์ตัวอักษรเฉยๆมาตรงนี้ครับ ข้อความ แล้วก็ลากยาวตรงนี้นะครับ ให้มันพอดี พิมพ์ว่าสารสนเทศ ผลการสอบ Onet สี่ ปีการศึกษานะครับ ตรงนี้เราสามารถพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าหกสาม โรงเรียน ตั้งใจเรียนนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สมมุตินะครับ เราก็พิมพ์ไป คลุมดำนะครับ ในการตกแต่ง อ่า ฟอนต์ เท่าไหร่ดี เอาสัก สามสิบหก นะครับ ตรงนี้พิมพ์ผิดนิดนึงนะครับ สามสิบหก คลุมดำหน่อยนึง ให้อยู่ตรงกลาง พื้นหลังเราสีอะไรดีนะ เอาสีฟ้าอ่อน ตรงนี้แคบไปขยายนิดนึง ที่ลงมานะครับ โอ้ครับ มันสามารถปรับได้หมดเลยนะครับ เราจะให้เป็นยังไง ลองใส่เส้นโค้งมนนิดนึง สีสีฟ้ามันเข้มไปอาจจะสีฟ้าจางๆนิดหน่อย อ่า นี่นะครับ มีเส้นสีดำให้ด้วย ลักษณะประมาณนี้ ถ้าเราดูแล้วเออ โอเค เราพอใจแล้ว สวยแล้ว หลังจากนั้นมาดู background ใหญ่ background ใหญ่ก็คือส่วนสีขาวตรงนี้ครับ ครูก็มาคลิกตรงที่ว่างที่ส่วนสีขาว มันจะมาที่การจัดวางก่อน มันจะมีธีมกับการจัดวาง ครูสามารถเลือกธีมต่างๆได้นะครับ ขึ้นกับว่าครูชอบอันไหน แล้วก็มาจัดวาง จัดวางในความหมายของ Google datastudio เนี่ย ผมอยากให้ครูลองเข้ามา คลิกเลือกส่วนหัวก่อนให้มันซ่อนไว้นะครับ ส่วนหัวคือส่วนนี้ครับ ถ้าเราไม่กดซ่อนไว้เวลาครูคนอื่นมาดูก็จะมองเห็นตรงนี้มันก็จะไม่ไม่สวยงามนะครับ เลือกพอดีกับความกว้างให้พอดีเผื่อทุกท่านดูผ่านแท็บเล็ตดูผ่าน พี ซี จะได้มันพอดีนะครับ อย่างอื่นก็เอาไว้เหมือนเดิม เรามาที่ธีมอีกครั้ง เรามาปรับแต่งครับครูครับ ปรับแต่งนี่ พื้นหลังรายงาน เอาสีอะไรดี เอาสีส้มอ่อนๆไหม มันก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับครูลองเล่นดูเนาะ ตรงนี้ไม่ยากครับ ไม่ยาก ไม่ยาก พอเราพอใจแล้ว เราลองมากดดู ดูหนึ่งครั้ง มันก็จะลักษณะประมาณนี้ ลองเล่นดูนะครับ วิชาอ่าถ้าเราอยากจะไม่นำเสนอหมด เอาแค่วิชาภาษาอังกฤษเป็นยังไง ทุกท่านก็จะเห็นว่าภาษาอังกฤษของโรงเรียนเรานั้น สี่ ปีย้อนหลังเป็นอย่างไร พร้อมกับกราฟให้ พร้อมกับตัวเลขให้เสร็จสรรพนะครับ หลังจากเราแก้จนพอใจแล้ว เราก็กลับมาแก้ไขเนาะ พอใจแล้ว เราพอใจตรงนี้แล้ว เราจะนำตรงนี้ไปสู่สาธารณชนทำอย่างไรครับครูครับ ครูมากดที่คำว่าแชร์ แชร์ตรงนี้นะครับ แล้วมากดที่จัดการการเข้าถึง หลังจากนั้นมาเลื่อนเลือกตรงนี้ครับ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนจะค้นดูได้นะ ผมมาคลิกหนึ่งครั้ง แล้วกดบันทึกก่อนครับ คือคนในโลกเราเนี่ยสามารถดูได้หมดเลย หลังจากนั้นมากดนี้ครับ คัดลอกลิงก์ คัดลอก ครูก็สามารถเอาลิงก์ตรงนี้ครับ ไปไว้ใน Google Site ของโรงเรียนเรา กลุ่ม ไลน์ หรือเว็บเพจอะไรก็ได้เอาไปไว้ ซึ่งถ้าไปไว้เสร็จนะครับ หน้าตาของมันก็คือจะลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับ นี่ครับ มันก็จะมีซ่อนอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไม่ซ่อนมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาอยู่ได้ อันนี้นะครับคือการประยุกต์ใช้ Google Data Studio จากเพื่อทำสารสนเทศผลการสอบ Onet สี่ ปีย้อนหลัง real time นะครับ ข้อมูลจะ real time มาก ไม่ต้องไปปริ้นแปะข้างฝาแล้วเราสามารถจะคัดเลือกตัวกรองอะไรได้หมดนะครับ อยากเห็นสามวิชาก็สามารถทำได้นะครับ ก็หมดแล้วครับสำหรับช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสน.ราชภูมิสมสมัยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช พี ดับเบิลยู เอ็ม เอ็ม เอ ไอ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่า ฝากไปช่วยกดติดตามนิดนึงนะครับ เวลาเข้าไปค้นหาก็พิมพ์คำว่า P O O M เว้นวรรค M A I นะครับแล้วกด Enter นะครับโลโก้ของผมก็จะประมาณนี้ ตอนนี้นะครับมีคนติดตามแล้วทั้งหมด หกสิบเอ็ด ท่าน มีวิดีโอต่างๆ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิดีโอ ซึ่งแต่ละวิดีโอนั้นผมจะโฟกัสมาในเรื่องของการวิจัยในชั้นเรียน หรือการวัดผลในชั้นเรียนนะครับ ก็ฝากพี่น้องเพื่อนครูทุกท่านได้กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณคณะครูทุกท่านที่ได้แลกเปลี่ยนกันในเรื่องของการทำสารสนเทศผลการสอบ Onet ด้วย Google Data Studio นะครับ ในโอกาสหน้าผมก็จะมาทำคลิปสั้นๆ ที่ประยุกต์ใช้ Google Data Studio อีก หรือไม่ก็มุมมองที่เกี่ยวกับการวิจัยในชั้นเรียน หรือว่าการวัดผลในชั้นเรียนนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดติดตามช่องของผมด้วย วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ